ครับผมนี่ครับมากันอันนี้อันนี้เป็นเป็นอะไรกันครับ มาด้วยกันหรือเปล่าครับ
มาเชียร์นะฮะเชียร์
มาไหมมาไหมพูดดิมาด้วยกันเปล่า เป็นเพื่อน
ไม่ได้มาไม่ได้มาครับเขาบอกเขาบอก
บอกเลยครับถ้าไม่ได้เอาตัวจริงมาในบ้านไฟไหม้นะฮะ
<laughs> อันตรายมากนะฮะมานั่งแถวนี้นะครับ
ครับผม เออนี่ครับโอ้โหนี่ทะลุทะลุด้านหลัง
อ่านะฮะ
นะครับ
ข้างหน้าเป็นโฟกาวนะฮะ
นี่สุดหล่อนี่แก๊งขบวนการจูเรนเจอร์โดนบังแล้วเนี่ย
อ่า
นั่งกอดเข่าทางฝั่งมุมซ้าย
กองเชียร์นครสวรรค์แน่นอนครับชุดสีม่วงครับ
ของทีมนครสวรรค์นะสีม่วงอย่างนี้ ทางอัศจรรย์ครับ นี่ฮะ
ชนะลมศักดิ์พิทยาคมครับเป็นกองเชียร์ครับ
ใช่ฮะ ทางด้านมุมหลังแป้นทางขวานะฮะ
แหม เลี้ยงและก็ซอยไว้นะครับ
นี่ฮะ เรียงแดกตะซอยไว้ให้นะฮะ
กองเชียร์เพื่อนๆครับฝั่งนู้นครับอ่าฝั่งไหนหน้ารถ โอ บี แล้วครับ
หน้ารถ โอ บี ฮะ อีกหนึ่งองค์ฮะ
อ่าใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ กอกล้วยกอกล้วยเชียร์ทีมอะไรคะ เชียร์เชียร์สตรีเลยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น น้องกอกล้วย
พร้อมแล้วชูได้เลยครับ
เฮ้
เคยเล่นเคยเล่นบอกแล้วเคยเล่นแน่นอน
ย โอ้ท่าได้
ดู
อุ๋มอิ๋ม
อุมอิมนะคุณอย่าไปเพิ่มวรรณยุกต์ให้เขาเขาอุมอิมเฉยๆคุณมาอุมอิม
อุ๋มอิ๋ม เอ้ยเอ้ยเอ้
เฮ้ย
ย
แหม
ไม่ธรรมดา